มนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มีต้นกำเนิดมาจากบนโลก แต่มีเชื้อสายมาจากต่างดาว คำถามที่นักวิทยาศาสตร์พยายามค้นหาคำตอบมานานหลายร้อยหลายพันปีแล้ว ว่าเรามาจากไหน มีต้นกำเนิดมาจากอะไร บรรพบุรุษของมนุษย์พัฒนาขึ้นมาจากสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวในทะเลจริงหรือ อะไรที่ทำให้มนุษย์มีวิวัฒนาการขึ้นมาอยู่บนสุดขึ้นมาครองโลกได้เพียงแค่ระยะเวลาไม่ถึงแสนปี ในขณะที่สัตว์อื่นที่เคยครองโลกมาก่อน อย่างไดโนเสาร์ ครองโลกมายาวนานนับร้อยล้านปี กลับไม่พัฒนาอะไรไปมากกว่านก มนุษย์ไม่ได้มีลักษณะทางกายภาพที่ชัดเจนว่าจะสามารถต่อสู้กับสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติได้ ไม่มีเขี้ยวเล็บ ไม่มีพละกำลังสำหรับป้องกันตัวหรือหาอาหารตามวิวัฒนาการของสัตว์นักล่าที่เคยครองโลก แต่ทำไมเราถึงมาอยู่จุดนี้ได้ ปัจจุบันเราพัฒนาถึงขั้นไปสำรวจดาวดวงอื่นบนท้องฟ้า จุดประสงค์หนึ่งก็เพื่อสืบหาบรรพบุรุษที่เป็นต้นกำเนิดของเรานั่นเอง ในเดือนกรกฎาคมของปีนี้ เรามีกำหนดการส่งยานอวกาศไปสำรวจดาวอังคารพร้อมกันถึงสามชาติ เพราะเป็นปีที่ดาวอังคารโคจรมาใกล้โลกมากที่สุด ก่อนหน้านี้ นาซาเคยส่งยาน Curiosity ขึ้นไปสำรวจบนดาวอังคารแล้ว จากข้อมูลที่ได้รับตลอดเวลาที่ผ่านมา พบว่าดาวอังคารอาจมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ หรือเคยมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ Curiosity เป็นเพียงแค่เริ่มต้น และพื้นที่การสำรวจยังถือว่าแคบมาก เมื่อเปรียบเทียบกับขนาดของดาวทั้งดวง ซึ่งมันพบอะไรบางอย่างที่นักวิทยาศาสตร์คาดหวัง ในช่วงระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือน เครื่องมือการตรวจวัดต่างๆ ที่ติดไปกับหุ่นยนต์และยานอวกาศนี้ เป็นเครื่องมือที่สร้างขึ้นจากพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต และองค์ประกอบที่สำคัญต่างๆ ที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ได้ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้ความรู้จากการเรียนรู้บนโลกใบนี้ ซึ่งไม่แน่ว่าบนดาวอังคารอาจจะมีสัตว์มากมายเต็มไปหมด และอาจมีองค์ประกอบของชีวิตที่แตกต่างไปจากที่มีบนโลกของเราก็เป็นได้ หากเป็นเช่นนั้น เครื่องมือเหล่านี้ก็อาจไม่สามารถตรวจพบได้ง่ายๆ พูดถึงความเชื่อที่ว่ามนุษย์เรานั้นมาจากดาวดวงอื่น หรือพูดง่ายๆว่าพวกเราเป็นเชื้อสายของมนุษย์ต่างดาวที่มายังโลกเมื่อหลายหมื่นปีมาแล้วนั่นเอง มีผู้คนมากมายที่เชื่อในความคิดนี้ ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักโบราณคดี และนักวิจัย พวกเขายกตัวอย่าง เหตุผล และหลักฐานมาประกอบไว้หลากหลาย เช่น สิ่งก่อสร้างโบราณขนาดใหญ่ต่างๆ ที่ยังไม่มีคำตอบว่ามนุษย์ยุคนั้นสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นพีระมิดและสิ่งก่อสร้างจำนวนมากของอียิปต์ ซึ่งมีขนาดใหญ่โตมโหฬาร เทคนิคการตัดหินขนาดใหญ่ จนได้ความเรียบและเหลี่ยมมุม ซึ่งน่าจะเกินความสามารถของมนุษย์ในยุคนั้นจะทำได้ ที่ทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้ก็มีสิ่งก่อสร้างโบราณขนาดใหญ่ ของชนเผ่าพื้นเมืองจำนวนมาก เช่นที่เมืองติฮัวนาโช และกองหินโบราณภูมาพันกูของชาวอินคา ที่ประเทศโบลิเวีย ซึ่งมีแผ่นหินขนาดใหญ่จำนวนมากที่เรียบราวกับตัดด้วยเลเซอร์ บางก้อนหนักนับร้อยตัน กำแพงหินประหลาดที่เมืองออรันเตเตมโบ ประเทศเปรู ซึ่งเป็นการตัดก้อนหินขนาดใหญ่แบบมีเหลี่ยมมุมไม่ธรรมดามาเรียงกันได้อย่างสนิทอย่างไม่น่าเชื่อ หรือพีระมิดที่ชิเชนอิซาของชาวมายาในประเทศเม็กซิโก ก็เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ย้อนกลับไปในทวีปยุโรป ประเทศตุรกีก็มีสิ่งก่อสร้างอายุราว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ปี ที่เรียกว่าโกเบครีเตเป ซึ่งคนในยุคนั้นโดยทั่วไปแล้วยังอาศัยอยู่ตามถ้ำ เป็นมนุษย์ยุคโบราณ หรือมนุษย์สมัยหิน และยังมีสิ่งของชิ้นเล็กๆที่เรียกว่ากลไกแห่งแอนติไคเทล่า ซึ่งเป็นกลไกที่ประกอบไปด้วยฟันเฟืองจำนวนมาก ทำด้วยสำริด วัดอายุได้หลายพันปี แม้ในยุคนั้นมีความรู้ด้านนวัตกรรมและคณิตศาสตร์การคำนวณต่างๆ สูงพอสมควร แต่ก็ไม่พบหลักฐานชิ้นอื่นๆ ที่มีลักษณะคล้ายกันกับกลไกที่ว่าแม้แต่ชิ้นเดียว กลไกดังกล่าวคล้ายกับส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ และยังมีเมืองใต้น้ำขนาดมโหฬารอีกหลายเมืองที่มีอายุหลายพันปี อย่างแคมเบ อินเดีย เมืองใต้น้ำโยนากุนิที่ญี่ปุ่น เมืองใต้น้ำนอกชายฝั่งคิวบา ที่ประเมินอายุเก่าแก่ได้มากกว่า หนึ่งหมื่น ปี ล้วนแล้วแต่เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากกว่าคนยุคสมัยหินจะสามารถทำได้ ในอดีตที่ผ่านมามีการบันทึกถึงการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาวไว้จำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการพบ ยู เอฟ โอ ในที่ต่างๆ บ้างก็บอกว่าเคยถูกมนุษย์ต่างดาวเอาตัวไปโดยแสงประหลาด ที่เป็นเรื่องเป็นราวและมีภาพที่ดูเหมือนจริง ที่เผยแพร่ออกมา ก็คือเรื่องราวของยานอวกาศจากนอกโลกมาตกในทะเลทรายของเมืองลอสเวลล์ สหรัฐอเมริกา ในปี หนึ่งเก้าสี่แปด ซึ่งรัฐบาลสหรัฐก็เข้าไปเก็บหลักฐานต่างๆไปจนหมด ว่ากันว่ายานที่ตกลงมานั้นพบร่างของมนุษย์ต่างดาวอยู่ด้วย ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เล ซานติลี นักสร้างภาพยนตร์คนหนึ่ง ได้นำเอาภาพยนตร์การชันสูตรศพของมนุษย์ต่างดาว ซึ่งพบในจุดยานตกที่ลอสเวลล์ ที่ถ่ายด้วยกล้อง สิบหก มิลลิเมตร ความยาวกว่า เก้าสิบ นาที มาเปิดเผยต่อสาธารณะ เรอ้างว่าเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง หรือประมาณ สี่สิบ ปีก่อน เขาซื้อฟิล์มมาจากช่างภาพของกองทัพอากาศผู้หนึ่ง สถานที่ถ่ายอยู่ที่ค่ายทหารในเมืองฟอร์ตเวิร์ธ รัฐเท็กซัส ซึ่งภาพหลักฐานคลิปดังกล่าว เขายอมรับภายหลังว่าเขาเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาเอง แต่ก็ยังมีคนคาใจว่าสิ่งที่เปิดเผยในคลิปกลับดูเหมือนจริง ทำไมเขาถึงออกมายอมรับ ยังมีหลักฐานที่เป็นโบราณวัตถุอีกจำนวนมากที่เชื่อมโยงถึงการมาของมนุษย์ต่างดาวในอดีต เช่น ภาพแกะสลักยานอวกาศที่มีรูปร่างทันสมัยหลายลำในวิหารเซติที่หนึ่งในอียิปต์ซึ่งมีอายุหลายพันปี โบราณวัตถุอายุนับพันปีที่พบในโคลอมเบีย ทำด้วยทองคำ มีปีกและหาง รูปร่างเหมือนเครื่องบินเจ็ตในสมัยนี้ ซึ่งในสมัยนั้นยังไม่มีการสร้างเครื่องบิน ยานวิมานที่มีการกล่าวถึงในคัมภีร์สันสกฤตโบราณของอินเดียว่า สามารถใช้เดินทางไปไหนมาไหนได้ในอากาศ และยังบินออกไปนอกโลกหรือไปในน้ำได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีภาพวาดบนผนังของมนุษย์ยุคโบราณที่ดูเหมือนมนุษย์อวกาศอีกหลายต่อหลายแห่ง หลายภาพเป็นภาพที่มีดวงดาวกลุ่มหนึ่งปรากฏอยู่ด้วย ดูแล้วเป็นการสื่อความหมายคล้ายๆกัน ทั้งที่ภาพพวกนั้นต่างก็อยู่คนละจุดบนโลก มีคำถามว่าถ้ามนุษย์สืบเชื้อสายมาจากมนุษย์จากดาวดวงอื่นจริง แล้วยานอวกาศที่ใช้เดินทางมาล่ะอยู่ที่ไหน ก็มีคำตอบว่าหลังจากมาอยู่บนโลกแล้วช่วงหนึ่ง ก็อาจเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่หรือเกิดโรคระบาด จนทำให้พวกเขาต้องอพยพกลับไป เหลือทิ้งไว้เพียงประชากรจำนวนมากบนโลกนี้ เพราะอพยพไปได้ไม่หมด นอกจากนาซาแล้วนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากก็พยายามหาคำตอบอยู่ว่าในจักรวาลอันหาที่สุดไม่ได้นั้นยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นที่มีภูมิปัญญามีเทคโนโลยีหรือไม่ ในเมื่อโลกของเรายังมีมนุษย์อาศัยอยู่ บนดาวดวงอื่นก็อาจจะมีได้เช่นกัน โครงการเซติหรือการค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากต่างดาวจึงเริ่มขึ้น เป็นกิจกรรมของนักวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่งที่พยายามค้นหาหลักฐานการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกที่มี